ดีจ้า
Snyggt.
วันนี้พาล่าเห็ดเหลืองนะจ๊ะ พอยังเอาบดพี่น้อง จ้า
Och här också.
โอ้ยนี่นะไปอีกแล้ว
Ja.
นี่พาล่าเห็ดเหลืองจ้าล่าเห็ดเหลือง
Fin.
แอนสกินอีกให้ออกสักที
Ja, ja, precis.
โอ้ยพี่น้อง จ้า
Mm.
อยู่หลังกล้องดอกหนึ่ง <coughs> จ้า เห็ดเหลือง
Vi får, om vi hittar mycket då får vi slänga de här som är fula.
ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยจ้า ฝากติดตามเบื้องโดนๆด้วยพี่น้อง 3 นาทีขึ้นไปด้วยจ้า
Mm, borsta sönder dem.
เฮาอุตส่าห์ทุ่มเทกับงานจุดนี้นะพี่น้อง โอ้ย จะได้60คนเอามาลดเหลือ โอ้ ขอระเบิดกำลังใจ สู้กันต่อไปจ้า โอ้ย กำมาดีกำลักเนี่ย ถุงกะเก่าคนก็แก่นะพี่น้อง มีแต่เราสองคนอีกแล้วในป่านี้ <coughs> มาลาวีอิสกูผมเย็น
Ja, härligt. Mm. Fina, fina.
เอาเฮ็ดไปแกงจ้า
Den här sniglarna har varit och hållit på. Upp mot.
ไปจ้า ตามกันต่อไป เขามากับเบิ่งให้โดนๆ 3 นาทีขึ้นไปด้วยพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจให้ อันนี้ก็กินได้ด้วยจ้านี่ นี่ก็กินได้แซ่บ
Och inga små
พี่น้องจ้า
Va?
เฮ้ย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 พุ่นอ่ะ ฮาน
Påse, fin påse. Den där gröna som jag har i där, den kan vi. Den är ganska ny.
เอาถุงใส่ดอกงามจ้ะ อุ้ย ไม่ได้จ้า จ้า จ้าพี่น้อง อุ้ย อีพ่ออีแม่ ยายมาเบิ่งเด้อยาย <laughs> เสียถิ่นมา มาที่ใต้
Ja.
เฮ้ย อุ้ย บรุมโมนะ พี่น้อง ดอกไม้จ้า ดอกไม้ในป่า เฮ้ย Om här fin, det fin uppe också nu, älskling.
Ja, precis.
เฮ้ย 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 ทอง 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 ทองอยู่ในป่า ดอกไม้อยู่ในป่า Guld i skogen.
Ja, det här är fina grejer.
Blommorna i skogen.
Just det.
งามงามงามพี่น้อง มื้อนี้พาล่าเห็ดเหลืองเลยจ้า แต่พ้อเห็ดเผิ้งเก่าคือกันล่ะพี่น้อง <coughs> อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้า เฮาก็ได้มักเข้าป่า มาคู่มื้อคู่มื้อโลด <coughs> น้องใหม่อายกล้องกันเด้อพี่น้อง ยังบ่ลึงกล้องจ้า จะเป็นคนขี้อายแน่ ก็เว้าบ่ค่อยเก่งเนาะ เว้ากะหลุดๆ หลุดๆ ขาดๆ หายๆ นี่พี่น้อง เฮายังบ่ทันได้เก่งเรื่องกล้อง <coughs> ยังมีความขี้อายอยู่จ้ะ ยังบ่ลึงกล้อง อุ้ย จ้าพี่น้อง สิอ่อนให้จ้า เฮ้ย
Det är lustigt det här. När man som minst anar det, då kommer det såna här överraskningar. Det är kul. Det här är riktigt roligt med svampplockning. Ja.
อยู่เด้อ
Va?
เด้อจ้ะ พ่อใหญ่ว่าม่วนสั่นเก็บเห็ดจ้ะ มักคือกัน
Otroligt vackra.
ลาวก็มัก เฮาก็มัก มักเข้าป่าคือกัน มักเฮ็ดกิจกรรมร่วมกัน สวยเลย
Ja, man blir lyrisk när man ser sånt här.
เพิ่นเกษียณแล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นก็มีทางไปหันไปนี่ มีทางไป ไปนำกันตลอด 24 ชั่วโมง เฮาก็เฮ็ดงานแบบอิสระแหน่ เจ้านายของเจ้าของ มีลูกค้าเฮาก็เฮ็ด บ่มีเฮาก็เข้าป่า ตอนนี้ช่วงโควิดแล้วพี่น้องก็เลยปิดร้าน แล้วมีทางเข้าป่าอย่างเดียว พ้อพี่น้อง พากันหลงทางหลงป่าพี่น้อง <laughs> เพี้ยนแวก
Ja.
หลงป่าจ้า โอ้ หลงป่าแล้วมาพ้อหม่อง พ้อเห็ด โอ้ย สวยงาม
Oj,
งามงามงามพี่น้อง
Snedspår.
Ja, jag tror den där får gå i.
จ้าพี่น้อง เอาเห็ดมันปูสีขาวให้เบิ่งจ้า เห็ดมันปูสีขาว จ้า พี่น้อง เห็ดมันปูสีขาวจ้า อย่างน้อยพี่น้อง ผู้ใดรู้จ้านี่เห็ด แต่บ่รู้ว่าเห็ดหยังเด้อ กินได้หรือบ่ได้บ่รู้ แต่เคยเห็นเพิ่นกินอยู่เด้ ปึ้งปึ้งปึ้ง <laughs> ขอเล่น เอ้ย เมื่อยเมื่อยเมื่อย พากันหลงปงหลงป่า ได้แล้วชุดแรกของเราปีนี้พี่น้อง เดี๋ยวจ้า หก เจ็ด 7 โลจ้า หกใหญ่กับหนึ่งเล็ก พี่น้อง ได้แล้วปีนี้